สวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้คุณตาวิถีไทยสิมาเฮ็ดกับข้าวเจ้าเนาะมื้อนี้ท่านผู้ชม เฮ็ดหยังกินเนาะคุณตาวิถีไทยเนาะนี่คุณตาวิถีไทยสิแกง นี่ แกงเขียวหวานไก่ท่านผู้ชมอ้าวมาอีกแล้วแกงเขียวหวานไก่บอกคุณตาแซ่บอีกแล้วเพิ่นบอกแซ่บอีกแล้วนะ แซ่บคือเก่ามื้อนี้ท่านผู้ชมเอ้ยอยู่เฮือนอยู่ซานคือเก่าแซ่บคือเก่านะ คุณตาวิถีไทยนี่ เฮ็ดกับข้าวยามไรก็อร่อยทุกที อร่อยได้ท่านผู้ชมเอ้ยแซ่บๆนะ เฮ็ดกับข้าวยามใดก็แซ่บยามนั้นคุณตาวิถีไทย กับข้าวทีไรก็อร่อยทุกทีคั่วให้กะทิมันแตกมัน ทุกที คั่วให้กะทิมันแตกมันจักน้อยเนาะท่านผู้ชมเนาะนี่ แซ่บๆคือเก๋ามื้อนี้ แกงเขียวหวานไก่ โอ้คุณตาวิถีไทย คั่วให้มันมันกะทิขึ้นมันจับเจือเนาะท่านผู้ชมเนาะ กะทิขึ้นมันจับเจือแล้วก็ใส่พริก นี่พริก น้ำพริกแกงเขียวหวานนะเขาเฮ็ดไว้เรียบร้อยละ เฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้วบ่ต้องไป ไอ้ เฮ็ด พอมันยากนะ20 บาทนี่เรียบร้อยเลยท่านผู้ชม คั่วให้มันหอมนะ แซ่บ แซ่บไก่เข้าไปนะไก่เข้าไปคั่วใส่น้ำกัน คุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกทีเพิ่นว่า พริกเข้าไปใส่เข้าไปหอมนะ มันหอมพริก ใบมะกรูด โอ้เป็นแต่แซ่บเนาะคุณตาวิถีไทยเนาะคุณว่า มันหอมใบมะกรูดหอมพวกเครื่องแกงนะท่านผู้ชมเอ้ย เข้าไปเอาหัวเอาหางกะทิเข้าไปบัดนี้ ใส่หัวกะทิแล้วก็ใส่หางกะทิเข้าไปนี่ กะให้มันพอไปเลยนะ กะให้พอไปเลย แซ่บๆมื้อนี้ คุณตาวิถีไทย เข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกทีนะ แซ่บๆคือเก้าพี่น้องมื้อนี้ให้มันเดือดๆนะ เดือดๆ ใส่เข้าไปเห็ด มื้อนี้มะเขือมันแพงนะ ก็เลยใส่เห็ดอันนี้เอาท่านผู้ชมจักว่าสิได้การใส่ได้การ ใส่เห็ดเข้าไปนะ แซ่บๆ แซ่บคือเก่าพี่น้องมื้อนี้นะ อยู่เฮือนอยู่ซานคือเก่ามื้อนี้ เดี๋ยวมันเดือดเนาะเราจะใส่เครื่องปรุงเนาะท่านผู้ชมเนาะ ใส่เครื่องปรุง คุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที นี่ใส่เครื่องปรุงเข้าไปแซ่บๆเลย เครื่องปรุงกระบมีอย่างหลายท่านผู้ชมมีน้ำมันหอย มีรสดีนะ มีน้ำมันหอยมีรสดี แล้วก็มีน้ำตาลนะนี่ แซ่บๆ รสเข้มข้นนะรสเข้มข้น รายการนั้น โอ้โห โอ้โห มันก็ลืม นึกว่าบ่ได้อันนี้ ถ่ายวิดีโอไว้ แซ่บๆ คือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ อยู่ไฮ่อยู่นา บ่อยู่ไฮ่อยู่นาเฮ้ย อยู่เฮือนอยู่ซานคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ แกงเขียวหวานไก่ใส่เห็ด ท่านผู้ชมเอ้ย แซ่บๆ มื้อนี้ คุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกทีนะ อร่อย อร่อยนะท่านผู้ชม มีสองเมนูนะท่านผู้ชมไหม มีทอดไข่พร้อมเนาะอ้อมื้อนี้คุณตาวิถีไทยเฮ็ดกับข้าว ทอดไข่ไข่ดาวเห็นบ่เนี่ยท่านผู้ชม แซ่บๆไข่ดาวก็ดีนะ ตาวิถีไทยทอดไข่ดาวก็เป็นเด้อเป็นท่านผู้ชม บ่ยากบ่ยากไข่ดาวนี่เห็นบ่ นี่ แซ่บๆไข่ดาว นี่ เด็กๆไข่ดาวเด็กๆนะ แซ่บไข่ดาว คุณตาวิถีไทยขอไข่ดาวสักฟองนะคุณว่าได้ท่านผู้ชมเลย จัดไป นะ จัดไปจัดไป ไข่ดาวอร่อยอร่อยโอ้แตกเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะ เลือดออกอ้าว อย่าทิ้งเลือดอย่าทิ้งเลือด
ยังไงคะ ใส่ ตะกร้าเลย
คุณตาวิถีไทยทอดไข่ดาวเห็นว่า น่าอร่อยจังเลยเห็นว่าน่าอร่อยได้ท่านผู้ชมนะ ไข่ดาวแซ่บๆนะ นี่
มันสุกก่อนกว่า
แซ่บๆคุณตาวิถีไทย ทอดไข่ดาวเห็นว่า ไข่ดาวสุกๆเด้อคุณตาวิถีไทยเด้อเห็นว่า จังแซ่บสุกๆเอาแซ่บๆนะ
สุกแล้วมั้งนะเนื้อไก่อบแล้ว
ให้มันหอมๆไปนั่นแหละมันอ่อนๆมันอ่อนๆ คุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกทีเพิ่นว่า แซ่บๆคือเก๋าพี่น้องมื้อนี้นะ คุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที แซ่บๆมื้อนี้ โดยเฉพาะมื้อนี้มีไข่ดาวพร้อมมื้อนี้ท่านผู้ชม คัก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 คุณตาวิถีไทยว่า เอามาจากหน่วยเด้อเห็นว่า ได้ท่านผู้ชมนะ เอาข้าวเจ้ารอไว้เลยข้าวเจ้ารอไว้เลย ไข่ดาวแซ่บๆ ไข่ดาวแซ่บๆมื้อนี้นะ
ดาวตรงไหน
ไข่สด
ไข่สดเจียว
ไข่ดาวสด
ไข่สดเจียว
ไข่ดาวสดท่านผู้ชม แซ่บๆมื้อนี้ คุณตาวิถีไทย
มา หมาหัวเราะเขานะ
เอ้ย เข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที มาเบิ่งแกงเขียวหวานเฮาท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเฮาสิมาใส่เครื่องปรุงกัน อันดับแรกนี่อันดับแรกนะใส่น้ำตาลเข้าไป น้ำตาลอย่าใส่หลายน้ำตาลมันสิหวานมันสิหวานเกินนะ สิหวานเกินใส่ผงชูรสเข้าไปผงชูรสจักน้อยอย่าใส่หลาย ผงชูรสพอให้มันหอมๆนัวๆเนาะท่านผู้ชม แล้วก็มีรสดีนี่รสดีใส่เข้าไปนะ แซ่บๆคือเก๋าพี่น้องมื้อนี้ นะรสดีแล้วก็มีน้ำมันหอยนะน้ำมันหอย น้ำมันหอยแซ่บๆใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายน้ำมันหอย โอเค เอาเบิดแล้วใส่เบิดแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะมันสิเบิดแล้วนี่ ใส่ให้เบิดซะ ใส่ให้เบิดซะ เนาะท่านผู้ชม ทีนี้ก็มาชิมเบิ่งซะก่อนนะท่านผู้ชมเอ้ยซิมเบิ่งซะก่อนเนาะ ว่ามันเค็มมันนัวมันหยังซ้ำใดเนาะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเราสิมาเบิ่งกันขออนุญาตชิมก่อนเนาะท่านผู้ชม เป็นแต่แซ่บแท้คุณตาวิถีไทยเพิ่นว่า
เลยไง อีกใบ ถุงมีกี่ใบ
นัวแหละท่านผู้ชมเอ้ย บ่อยากหวานปานใดเดี๋ยวเอาใส่จับน้ำตาลจักหน่อย บ่อยากหวานปานใดนี่มันหวานหวานจักน้อยมันยังแซ่บๆนะแต่ว่าความเค็มนี่พอดีละท่านผู้ชมเอ้ยความเค็มนี่พอดี
ไปแล้ว
เค็มนี่พอดีแล้วนะพอดีแล้ว มาท่านผู้ชมมานี่ ปึ๊บ คุณตาวิถีไทย เข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที มามามานี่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  อาหารรสเด็ดของคุณตาวิถีไทยนี่ก็คือใส่จาน ใส่ถ้วยรีวิวนะคุณตาวิถีไทยนี่นะ รีวิวรีวิวแซ่บๆคือเก๋าพี่น้องมานี่ มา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 แซ่บๆนะ นี่นี่แกงเขียวหวานล้วนๆมื้อนี้เป็นอย่างจังบ่เอามะเขือเพราะว่ามะเขือนี่มันสิเหลือ มะเขือมันสิเหลือนะ มันสิเหลือมันสิเหลือ เอาเนื้อล้วนๆเลยมื้อนี้ นะ เอาเนื้อล้วนๆนี่เนื้อล้วนๆเลยนะท่านผู้ชม มีเห็ดมีเห็ดนะมีเห็ดมาแทนนี่มีเห็ดมาแทน แซ่บๆเห็ดมาแทนนะมื้อนี้ แซ่บๆคือเก๋ามีน้องมื้อนี้เอ้ย เขาบอกกินเห็ดพวกนี้เขาบอกกินเห็ดเอาเห็ดมา เอาเห็ดมาทางผู้ใหญ่เนาะทางผู้ใหญ่ เนื้อเราไปทางเด็กๆเขา เอาเห็ดมา ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นว่าโอ้ เนื้อไม่กินหรอกเอาให้เด็กๆมา กินแต่เห็ดนี่แหละสวยๆงามๆเห็นบ่นี่ไป มามามาท่านผู้ชม แซ่บๆคือเก๋ามื้อนี้ แซ่บคือเก๋า พี่น้องมื้อนี้ แซ่บคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ แกงเขียวหวานคุณตาวิถีไทยนี่คอมาจักถ้วยนี่เด้อเพิ่นว่าเด้อ ได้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 ท่านผู้ชมเอ้ย น้ำมันก็แซ่บนะท่านผู้ชมเอ้ยน้ำมันนี่ มันนัวมันนัวมันนัวมันแซ่บนะน้ำมันนี่ อย่าทิ่มเด้อคุณตาวิถีไทยเด้อน้ำมันนี่เพิ่นว่า บ่ทิ่มบ่ทิ่มบ่ทิ่มท่านผู้ชมเอ้ย บ่ทิ่มบ่ทิ่มบ่ทิ่ม นะบ่ทิ่มบ่ทิ่ม โอ้อยากฮ้อนอยากฮ้อนนะ เดี๋ยวใส่จานใส่จาน เพราะว่าผู้ใหญ่มันสิใส่เด็กมาเอามันสิฮ้อนฮ้อน คว่ำปั๊บนะ นี่นี่ แซ่บๆบัดนี้คือเก๋าท่านผู้ชมเอ้ยมามามากินข้าวแลงนำกันนี่นี่แล้วก็มีนี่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 มีไข่ดาวเนาะ เป็นของเครื่องเคียงนะท่านผู้ชมเอ้ยเอามากินข้าวนำกันครับท่านผู้ชม